จากข่าวติ๊นา ศุภนาฏนะคะที่ขับรถชนคนในช่วงสงกรานต์นะคะยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้หลบหนีและพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง หลังจากนั้นก็ได้มีคนนำภาพจาก ไอ จี Story ของดีเจมะตูมที่เต้นกับติ๊นานะคะไปลงใน ทวิตเตอร์ ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ทั้งยังกล่าวหาว่าดีเจมะตูมอ่ะช่วยจงใจปิดปกปิดให้กับเรื่องราวของคุณติ๊นานั่นเองค่ะล่าสุดนะคะมะตูมก็ได้ออกโพสต์เคลียร์ชัดเจนลงในอินสตาแกรมของตัวเองโดยบอกว่าหลังจากข่าวอุบัติเหตุของน้องติ๊นาเนี่ยทำให้มีคนโพสต์คลิป ไอ จี Story ที่มีมะตูมเต้นกับติ๊นาใน ทวิตเตอร์ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ก่อนเกิดอุบัติเหตุ โดยเราสองคนไปเจอกันโดยบังเอิญที่โซน วี ไอ พี งาน ดับเบิลยู ที บี ในคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน ก็ได้มีการทักทายแซวเล่นถ่ายคลิปเต้นกันอย่างที่เห็นใน ทวิตเตอร์ เลยครับจนเวลาประมาณ สองทุ่มกว่าๆหลังโชว์ของแบมแบมจบมะตูมก็ได้เดินทางออกจากงานเพื่อพาคุณแม่กลับบ้าน และไม่ได้ทราบเรื่องหรือว่าติดต่อติ๊นาจนสุดท้ายกลายเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ โดยเมื่อเช้านะคะมะตูมก็ได้รายงานข่าวนี้ในรายการแฉไปแบบไม่ได้เล่าดีเทลให้ละเอียด จนทำให้คนบางกลุ่มนั้นส่งข้อความมาด่าทอต่อว่า แล้วก็มีการพาดพิงไปต่างๆนานา หาว่ามะตูมเข้าข้างปกปิดลบคลิปหลักฐาน หรือไม่มีความรับผิดชอบก่อนอื่นมะตูมต้องขอกราบขออภัยก่อนเลย ถ้าเมื่อเช้าในรายการไม่ได้เล่าเหตุการณ์ให้ละเอียด ตูมอ่านข่าวตามเนื้อข่าวที่ทางทีมงานแฉจัดเตรียมไว้ โดยไม่ได้เล่าข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เพราะไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง เพราะจริงๆเจอตัวติ๊นาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น และเพิ่งทราบข่าวละเอียดละเอียดพร้อมกับทุกคนเลยครับ ในส่วนตรงนี้ต้องขอโทษด้วยครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่อยากขอโทษก็คือเรื่องการเล่นมุกในคลิปว่าเดี๋ยวขึ้นเทรนด์ทวิตอีกหรอกอันนี้คนอาจจะมองว่าปากพาซวยหรือว่าพูดเป็นลาง ซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยที่เล่นมุกนี้ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หรือคิดน้อยหรือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ แต่ตูมไม่ได้คิดอะไรเลยต่างหาก ต่อไปนี้จะพยายามปรับปรุงให้ดีกว่านี้ครับ อันนี้ตูมผิดครับ ยอมรับและขอโทษ และที่ตัดสินใจออกมาพูด เพียงเพราะตูมอยากจะชี้แจงในส่วนฝั่งของตูมบ้างเท่านั้นครับไม่ได้คิดหรือว่าจะออกมาปกป้องหรือแก้ต่างอะไรให้กับใคร ทุกคนควรรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองอยู่แล้ว แต่ถ้าตูมยังไม่ได้ทำอะไรผิดต่อสังคมหรือกฎหมาย หรือตูมแค่บังเอิญไปเจอบุคคลที่เป็นประเด็นโดยบังเอิญ ตูมว่าตูมขอให้ทุกคนยุติธรรมกับตูมตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะหลังๆตูมมักจะมีประเด็นเพียงเพราะรู้จักคนนั้น เพียงเพราะไปเจอคนนี้ ทั้งๆที่ตูมนั้นไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับประเด็นในข่าวเลย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ